สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับสองสาวแคปากเซ่คือเก่า มื้อนี้สาวแคปากเซ่สิมาแกงเห็ดเนาะพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดนั่นแหละเนาะ นี่ สาวแคก็สิแกงเห็ดกันจนบานเลยพี่น้อง เห็ดบานแล้วเนาะ นี่พี่น้อง นี่กะทั้งหมดนี่กะ 15,000 กีบเนาะ 15,000 กีบก็คือ แต่ก่อนหั้นกะ 20 บาทกะ 5,000 เนาะพี่น้อง นี่ 15,000 กะถือเป็นเงินไทยกะประมาณ 60 บาทเนาะพี่น้อง เห็ดฟาง 60 บาท แต่เดี๋ยวนี้เงินกะขึ้นแน่เนาะพี่น้อง อาจสิแม่น 65 บาทเนาะพี่น้อง ประมาณ 65 บาท หรือว่า 70 บาทเนาะพี่น้อง ประมาณนั้นแหละ ของแพงพี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะพี่น้อง นี่แหละ ที่สาวแคไปตลาดกับบ่าวทุ่งมา ผักขะแยงบ่พี่น้อง ผักอยู่ไทยเพิ่นก็เอิ้นผักขะแยงเนาะ ผักขะแยง นี่พี่น้อง อันนี้ก็ประมาณ 3 บาทเนาะพี่น้อง บาง 3 บาทกำน้อยๆ นี่ บัดอยู่ไทยให้หลายกว่านี้เนาะพี่น้อง แต่ก็หอมเด้พี่น้อง ผักขะแยงน้อย 3 บาท หากินยากเด้พี่น้อง 3 บาท มัน 3 บาทแล้วเกือบ 5 บาทพุ้นแหละ นี่พี่น้อง ปลา ปลากะ 10,000 กีบเนาะพี่น้อง ปลา 40 บาทได้นี่พี่น้อง 40 บาท ก็สิมีปลาอิหยัง ปลาหนูเนาะ แล้วก็ปลากดเนาะพี่น้อง นี่ปลากดสองโต สาวแคก็สิแกงใส่เห็ดนั่นเองเนาะ แกงใส่เห็ดฟาง นี่ไปเบิ่งตอนสาวแคเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง สาวแคก็สิคั่วปลาก่อนนะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเลย นี่เนาะพี่น้อง สาวแคก็สิคั่วปลาก่อนนะ ปลาสาวแค สาวแคก็เอาขี้ออกก่อนนะ วิธีว่าขี้ปลานะพี่น้องเนาะ อาจสิบ่เห็นอยู่ไกลเนี่ย มีน้ำมันอีกเด้อพี่น้อง สาวแคเอาขี้ปลาออกแล้วเนาะ แกงนี่สาวแคต้องผ่าเคิ่งนะพี่น้อง ผ่าแบบ ผ่าแกงเลยนะพี่น้อง อ่ะหัวมุนไปบ้าง พอแล้วสัน แล้วแค่แกงใส่ปลากดเนาะสองโตกับพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิบ่มีแนวกินเนาะต้อง กิน ยอมๆอ่ะพี่น้อง อาหารบ้านนอกเฮาสิเนาะถ้ากินหลายก็หมดหลายพี่น้อง ต้องกินแบบทยอย แกงใส่สองโตกับพ่ออ่ะ
มองโดนมันก็จำนั่นเนื้อก็มาเหี้ยไก่เบาเนาะ ไก่เบาจำ
อันนี้ก็เอาไว้ป่นมื้ออื่นเนาะพี่น้องป่นมื้ออื่น
เออ
เก็บไว้ป่นมื้ออื่นค่ะสักกะสิบ่มีแนวกินนะพี่น้อง ก็แค่ใส่ขี้ปลาออกเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ นี่ แกงสองโตได้ไหม ก็แค่แกงสองโต
โอ้ยกินก็แกงไปกินเออนั่ง
บ่เฮ็ดของแกงบ่หมดเขาเสียไว้ตำน้ำ เฮ็ดสาวลาวแกงบ่หมดนะพี่น้องนะ กินสองขาบพี่น้อง
โอ้ยปักป่าแล้วล่ะไงเนี่ย
ตัดป่าแล้วก็มาล้างเลยนะพี่น้อง จังสิสะอาด
จ้าปลาสามไก่ ปลาเหี่ยวโอ้ย
อันนั้นปลากดได้นะ
ต้นหาย วานได้มาขายแท้ขา
อ่ะ พี่น้องหม้อเดือดแล้วสักแค่ก็สิเอาปลาลงก่อนเนาะ เอาปลาที่สักแค่คั่วลงไปเลยโอเคพี่น้องไปเบิ่งตอนเฮ็ดกันเลยเนาะ นี่ตอนนี้สักแค่กะ ที่ ปลาตีนเฮ็ดเนาะพี่น้องแล้วก็ ผ่าครึ่งเพราะว่า เฮ็ด ก็ใหญ่ได้พี่น้องนี่เนาะบักใหญ่หนึ่งเนาะแล้วแค่ก็สิผ่าครึ่ง หรือว่าผ่าเป็นสองอันเนาะหรือว่าเป็นสามอันเนาะ นี่ ผ่าออกก็ยังใหญ่อยู่พี่น้องผ่าอีก คำใหญ่ๆก็คักดีคือกันนะพี่น้องเต็มปากเต็มคำดี ในหม้อสักแค่ก็ใส่หยังลงไปแน่นะพี่น้องก็สิมีใส่ผักจิ้งไข่แล้วก็สิใส่ใบบักขามอ่อนนิดนึงเนาะพี่น้อง แกะข้าว เวลาแกงใส่ปลาต้องใส่ใบบักขามน้ำเนาะบ้านสักแค่ แล้วก็ ใส่ปลาลงไปเนาะตอนนี้ก็เลาะให้ปลา เลาะสักแค่เฮ็ดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปแล้วก็สักแค่ก็สิตำบักพริกเนี่ยแหละเนาะแกงเห็ดกันแบบนั้นแหละพี่น้อง โอ้ยมีดก็บ่ขาวพี่น้องบ่ มีดบ่ขาวเลย เฮ็ดจนมนพี่น้องบ่ได้ ต้องใส่ผ้าเนาะ ผ้าจะได้บ่ขาวแท้ๆ อาหารบ้านนอกค่ะพี่น้อง มากินอาหารบ้านนอกแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง FC เพราะว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่ง อันนั้นเนาะ ต่างประเทศสหรัฐ สบายดีอยู่บ่เนาะ มากินแกงเห็ดกับสาวลาวเด้อจ้า แซ่บๆหลายสักแค่สิพาเห็ดกินแซ่บๆเนาะ พาพี่น้องมาแกงเห็ดคือเก่านั่นล่ะ แกงเห็ดนะพี่น้องเนาะแกงเห็ดแซ่บๆของสาวแขกเด้อจ้าเด้อ บ่มีก้อยบ่มีลาบแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ พามากินแกงเห็ดก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง โอ้ทำผสมไว้ฮักแต่ทำส้มดอกฮัก เฮ็ดกันหาสิเน่าเลยนะมันเหิงเลยเนาะ แต่ขนาดว่าสักแค่เหลือบดีเลยนะพี่น้อง สักแค่ก็สิเก็บไว้นำเนี่ย มื้ออื่นสามารถก็เฮ็ด ตำนะพี่น้องตำก็แซ่บ กินคาบเดียวบ่ไหวนะพี่น้องเพราะว่าซื้อมาก็โอ้โหมื้อนี้ก็ไปตลาดเกือบหมด100กว่าบาทนะพี่น้อง ก็ต้องทยอยกินเนาะ ถ้ากินหมดบาทเดียวบ่ได้ รอบนี้อาจสิมีซื้อแต่รอบหน้าอาจสิเงินหมดนะพี่น้อง เข้าตลาดดูหลายเงินสิหมดติบัดนี้ นี่เนาะซะแค่กะป้าไหว ว่าทุ่งเพิ่นมักตำพี่น้อง เพิ่นปิ้งแล้วก็ตำปนแซ่บคือกันนะพี่น้อง ซะแค่ก็แกงซ้ำนี่แหละพี่น้อง กิน บ่แกงหลายนะพี่น้องเนาะ กินนำกัน3คน ให้พี่น้องซะแค่ก็เสียมาละ สิยาดินสายพี่น้อง ซะแค่ปาดก็จังหละ เวลาเฮ็ดปงเนาะพี่น้องอย่าพาพี่น้องไปขั้นมา ด้านไทยบ่ทันเปิดไว้เนาะพี่น้องสักแค่พาไปหาเก็บเฮ็ดอยู่ป่าอยู่ดงโอ้ยมวนหลายเนาะพี่น้อง หาไผเข้ามากะฝากกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องนะสักแค่กะสิพา ถ้ายามเฮ็ดสักแค่กะสิพาไปเก็บเฮ็ดพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่แถว ป่าดงเนาะพี่น้อง คิดมากละมวนหลาย ถามว่าด้านเปิดก่อนสักแค่กะสิฝ่าวขึ้นไปเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็บ่มีแนวกินก็คือแบบนี้แล้วก็ไปแต่ตลาดเนาะพี่น้องไปตลาดแล้วก็บ่มีเงินสิซื้อกินสำหรับพี่น้อง โอเคสักแค่ก็สิใส่เห็ดลงไปนะพี่น้องนี่เห็ด นี่นะพี่น้องสักแค่ก็สิใส่เห็ดลงไป ปรุงพี่น้องฮ้อนหอน สักแค่ก็ใส่เห็ดลงไปเลย หมอหน่อยจนแนมบ่เห็นนะพี่น้อง แนมบ่เห็นหมอ โอเคก็ปิดฝาไว้หลังจากนั้นสักแค่ก็ไปตำหมกพริกก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องสักแค่ก็สิตำหมกพริกเนาะ อันขาวๆนี่ก็สิเป็น ข้าวคั่วนะพี่น้องข้าวคั่วติดโคก บ่เป็นหยังก็ตำได้เลย เงียบให้พี่น้องเบิ่งนำกัน โอเคพี่น้องซ้ำนี่ก็พอเลยเนาะสักแค่ก็สิไปใส่แกง ตามเบิ่งนำกันเลย นี่พี่น้องสักแค่ก็สิใส่ พริกลงไปเลยพริกที่ตำไปนะพี่น้อง ใครมักเผ็ดก็ใส่หลายนะพี่น้องเนาะสำเร็จก็เผ็ดเลยสำหรับสะแข เพราะว่าเคยอยู่ไทยนะพี่น้องเคยอยู่ไทยแบบกินนะอาหารเลยกินกับข้าวบ่ค่อยเผ็ดนะพี่น้อง เวลามากินเผ็ดๆนิดนึงอู้สะแขรู้สึกว่าเผ็ดแห้งหลาย นี่สะแขก็ใส่ปิ้งหนวดลงไปเนาะ ชูรสพี่น้องชูรส ใส่ชูรสลงไปเลย โอเค ตามด้วยปลาร้าหรือว่าปลาแดกนั่นเองเนาะ <laughs> ตามด้วยปลาร้าหรือว่าปลาแดกนั่นเองนะพี่น้อง นี่ปลาแดกของสาวแข แม่สาวแขเฮ็ดเองนะพี่น้องแซ่บ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะพี่น้องนะ ก็ใส่ครบเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง รอปลาให้แกงสักพักนะพี่น้องเนาะ แล้วก็สาวแขก็ ให้สุกหมดเลยสาวแขก็สิเอาผักกระแยงมาใส่นะพี่น้องก็ กินได้เลยค่ะ นี่เนาะ โอเค โอเคพี่น้องตอนนี้สักแค่ก็ ทาแกงซุกเนาะแกงซุกแล้วทาเบิ่งตอนกินไปนำกันแต่ว่า ก่อนทาแกงซุกสักแค่ก็สิเอาปลา กับเอาเฮ็ดนะพี่น้องเฮ็ดนี่บ่ใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะเพราะว่าอยู่ไทยสักแค่ก็เคยบอกเขาจะว่าบ่ใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะ สักแค่ก็สิบ่ใส่ตู้เย็นพี่น้อง นี่สักแค่สิเอาปลาไปฝากตู้เย็นเอื้อยเนาะเพื่อนเอื้อยก็อยู่พุ่นพี่น้อง เพราะว่าเฮือนสาวแค่เองบ่มีตู้เย็นนะพี่น้อง <laughs> บ่มีตู้เย็นถือว่ายากลำบากเนาะแบบอยากกินน้ำเย็นก็บ่ได้กินพี่น้องเบิ่ง ฮ้อนฮ้อนเหือแตกเหือแตน ให้กำลังใจสาวแค่นำเนาะพี่น้อง สาวแค่ก็เอา ปลาขาวตู้เย็นก่อนเนาะจ้า นี่เด้อพี่น้องตอนนี้สาวแค่กับป่องหมอไปที่เรียบร้อยแล้ว แกงเฮ็ดหอนๆพี่น้อง เบิ่งไกลๆนำกันเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันไกลๆเลย หอมๆพี่น้องหอมผักกระแยงเนาะนี่เนาะ เห็นแต่น้ำเลยพี่น้องตอนก็บ่ค่อยมีบันไดเนาะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นแกง เห็ดอันนี้ก็ตอนปลาพี่น้องตอนปลามุนมาละ สักแค่ก็ ต้มเฮิงเนาะแกงเฮิงไปเนี่ยเนาะ ตอนกินซะแค่บ่ได้ให้เห็นสันว่าพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเพื่อนซะแค่ไต่ไฟอยู่ก็ยังมืดเบิดนะพี่น้อง หาบาทุ่งเพิ่นละซะแค่แกงแล้วก็ถาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ไปตึกแหยังบ่ทันมานะพี่น้องซะแค่ก็ถ้ากินพร้อมกันก็พอดีตอนมันมืดพุ่นเลยพี่น้อง คันซะแค่ก็สิถ่ายตอนกินก็ เพื่อนซะแค่มืดมืดนะพี่น้อง มืดไต่ไฟอยู่ก็ยังมืดนะเพราะว่าเฮือนแบบ หลังคาต่ำหั้นนะพี่น้องแล้วก็อยู่ในเฮือนก็อยู่บ่ได้มืดแล้วก็ฮ้อนฮ้อนเนาะสาวแขก็ต้องไปอยู่เฮือนเอื้อยคุมื้อคุมื้อ โอเคสำหรับคลิปนี้สาวแขก็สิขอจบคลิปนะพี่น้องเนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวแค่นำเด้อแล้วก็ฝากกดติดตามนะพี่น้องเนาะแล้วกดกระดิ่งให้สาวแค่นำเนาะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวแค่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแกงกันต่อนะพี่น้อง นี่แกง มาเบิ่งไกลๆกันได้พี่น้อง นี่แกงเฮ็ดของสาวแค่ มากินน้ำกันได้อจ้า พี่น้อง FC แซ่บๆน้ำกันจ้า